และอีกหนึ่งท่านนะคะ คุณธิติพล เทียมจันทร์ ที่ปรึกษาการตลาดออนไลน์และธุรกิจออนไลน์เรียนเชิญค่ะ และนี่ก็คือโครงการของเรานะคะที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะสำหรับโครงการธุรกิจอีคอมเมิร์ซข้ามแดนกับโอกาสเติบโตของสินค้าไทยค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะคะ ถ้าไม่ได้รับทางสถาบันพัฒนาผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆที่จัดกิจกรรมโครงการดีๆมาอย่างต่อเนื่องนะคะรวมไปถึงขอบคุณท่านวิทยากรของเราล่วงหน้าด้วยนะคะ ที่จะมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มอบองค์ความรู้ให้กับ SME และธุรกิจที่สนใจขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง 3 ท่านด้านบนเวทีค่ะ เดี๋ยวเชิญทั้ง 3 ท่านนั่งพักทางด้านล่างกันก่อนนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณอีกหนึ่งครั้งค่ะ ที่มาเข้าร่วมพิธีเปิดโครงการของเราทั้งทางผู้อำนวยการสถาบันผู้ประกอบการการค้ายุคใหม่นะคะ รวมไปถึงท่านวิทยากรค่ะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่เข้าร่วมอบรมกับเราในวัน